5.2 นะครับ วงเล็บแรกนะครับ หน้าวงเล็บก็ไม่ได้มีเครื่องหมายอะไรนะครับ ก็เปิดวงเล็บได้เลย วงเล็บที่2เนี่ย หน้าวงเล็บมันเป็นเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้น ต้องเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในวงเล็บให้เป็นตรงกันข้าม นะ4ส่วน3 y กำลัง3ก็ต้องกลายเป็นลบ4ส่วน3 y กำลัง3ลบ5ส่วน2 y กำลัง2ต้องเปลี่ยนเป็นบวก5ส่วน2 y กำลัง2ลบ2ส่วน5 y ต้องเปลี่ยนเป็นบวก2ส่วน5 y ลบ5ก็ต้องเปลี่ยนเป็นบวก5และทีนี้ก็มองหาเทอมที่คล้ายกันยุบเข้าด้วยกันนะครับ เอาละเทอมแรกนะครับ เทอม y กำลังสองก่อนนะครับ เทอม y กำลังสองนะ ก็จะมาเจอตรงนี้3ส่วน4บวกกับ5ส่วน2 5ส่วน2เนี่ยมันถ้าทำเป็นส่วน4เนี่ย มันก็ต้องหมายถึง10ส่วน4 y กำลังสองถูกไหมครับ5ส่วน2 y กำลังสองมันก็คือ10ส่วน4 y กำลังสอง นะ เพราะฉะนั้น3ส่วน4 y กำลังสอง ไปบวกกับอีก10ส่วน4 y กำลังสอง มันเลยได้13ส่วน4 y กำลังสอง นะครับ เทอมแรกมาแล้วนะครับ13ส่วน4 y กำลังสอง ต่อไปเทอม y กำลังหนึ่งครับ เทอม y กำลังหนึ่งนะครับ เทอม y กำลังหนึ่งครับ ลบ y มันหมายถึงลบ 1y ไปบวกกับ2ส่วน 5y ลบ1จึงหมายถึงลบ5ส่วน5ลบ5ส่วน 5y บวกกับ2ส่วน 5y เด็กๆก็นึกไปถึง เราเอาลบ5ส่วน5บวกกับ2ส่วน5ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยคูณกับ y นะ ลบ5บวกด้วย2 ลบ5บวกด้วย2ก็จะได้ลบ3ก็เลยเป็นลบ3ส่วน 5y เวลาเขียนเราก็อาจจะเครื่องหมายลบไว้ตรงกลางครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับลบ3ส่วน 5y โอเค มีจุดไหนที่งงๆหรือเปล่าครับ ต่อไปเทอม y กำลัง3เทอม y กำลัง3ตอนนี้ ไม่มีเทอมที่คล้ายกันกับมันอยู่เลยนะครับก็ยกมาเลยนะครับลบ4ส่วน3 y กำลัง3นะ แล้วก็เทอมค่าคงที่นะครับเทอมตัวเลขธรรมดาคือบวก5ก็ยกมา แต่ทีนี้ตอนจะตอบเนี่ยเราก็ควรเรียงดีกรีจากมากไปหาน้อยนะครับ ดังนั้นเทอมที่มีดีกรีเยอะที่สุดคือดีกรี3คือเทอมนี้ เทอมนี้ต้องมาก่อนครับ จากดีกรี3ต้องไปดีกรี2เทอมนี้จะเป็นเทอมที่2โอเคนะครับเรียงดีกรีนะครับ ดีกรีสูงสุดต้องมาก่อน ตามมาด้วยจากดีกรี3ก็ตามมาด้วยดีกรี2จากดีกรี2ก็ตามมาด้วยดีกรี1จากดีกรี1ก็ตามมาด้วยดีกรี0ดีกรี0ก็คือเทอมตัวเลขธรรมดาไม่มีตัวแปรนะครับ